สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ตักบาตรอย่างไรให้เฮงให้รวยท่านผู้ฟังครับ การตักบาตรหรือการทำบุญ ตักบาตรใส่บุญ ประเพณีตักบาตรนะครับอยู่คู่กับคนไทยมานาน การตักบาตรมีรายละเอียดที่ควรรู้อย่างไรบ้าง หลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมพระภิกษุสงฆ์ ถึงต้องมีการบิณฑบาตกับพุทธศาสนิกชน พระภิกษุไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร เพราะฉะนั้น การยังชีพของพระภิกษุโดยพื้นฐานก็คือ เรื่องอาหารก็มาจากการบิณฑบาต ท่านเรียกว่าเลี้ยงชีพด้วยปรีแข้ง มีบาตรใบเดียวไปถึงไหนก็ไปได้ แล้วก็สองเท้าย่ำเดินในยามเช้า มีคนใส่ก็ฉันไม่มีคนใส่ก็อด เพราะฉะนั้น โปร่งเบาจากการคิดว่าจะต้องไปประกอบอาชีพ ใจจะได้ปลงจากการแสวงหา และมีเวลากับการปฏิบัติธรรมมากขึ้น ท่านอุปมาว่า ภิกษุมีบาตรและมีจีวร จีวรก็สบงสังฆาติ แล้วก็ผ้าจีวรทั้งหมดสามผืน ไปไหนก็ไปได้ทุกทิศ เหมือนนกที่มีปีกสองข้าง สามารถไปได้ทุกที่ เพราะปัจจัยสี่ข้อพื้นฐาน ในสภาวะที่ลำบากที่สุด การยังชีพของพระภิกษุก็คือ หนึ่ง อาหาร ให้ยังชีพด้วยการบิณฑบาตตั้งแต่พระบวชใหม่ พระอุปัชฌาย์จะให้โอวาทเรื่องนิสัยสี่ก็คือ เครื่องอาศัยสี่อย่าง ปิณฑิยาโลปะโภชนัง นิสายะ ปัปปชาตัตถะเตยะวชีวัง อุสาโห กะระนิโย เธอจงยังชีพด้วยการบิณฑบาต และก็ทำอุตสาหะในการนี้จนตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าให้โอวาทอย่างนี้ แต่พระองค์ก็เปิดให้ว่า อติเรกราโภก็คือลาภเป็นอดิเรกมาก็ได้ ไม่มาก็ได้ คือถ้ามีใครนิมนต์จะไปฉัน หรือเอาอาหารมาถวาย ก็ได้รับ แต่ถึงแม้ไม่มีใครนิมนต์ ไม่มีใครถวาย ก็ให้บิณฑบาตไป สอง จีวระบังสุกุระจีวรัง นิสายะ ปัปปชาตัตถะ เตยาวะชีวัง อุสาโหการณิโย ใช้ผ้าสามผืนก็คือผ้าบังสุกุลเรียบง่าย สาม ที่อยู่อาศัยหรือรุกขมูลณเสนาสนัง นิสายะ ปัปปชา ก็คือ อาศัยโคนต้นไม้เป็นที่พัก ถึงแม้นไปไหนไม่มีที่อยู่ก็อาศัยโคนต้นไม้ นั่งใต้ต้นไม้ ท่านยังไม่พูดถึงกฎด้วยซ้ำไป ถ้ามียังถือว่าเป็นของแถม ถึงแม้นไม่มีอะไร แค่อาศัยต้นไม้ใบไม้บังน้ำค้าง ก็ถือว่าดีแล้ว สี่ ยารักษาโรค เวลาป่วยไข้ก็คือสมอดองด้วยน้ำปัสสาวะ ดื่มน้ำปัสสาวะตัวเองเป็นยารักษาโรค อันนี้ไม่ต้องพกอะไร เพราะมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่ต้องมีติดตัวก็คือบาตรและจีวรเท่านั้นเอง ก็ไปได้ทุกที่ ในยุคนี้ไม่ค่อยขาดแคลนพระภิกษุบิณฑบาต มีโยมใส่อาหารแต่ในยุคก่อนเป็นเมืองพุทธ อย่างสมัยของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ท่านนั้นเองก็มาศึกษาพระปริยัติธรรม พักที่วัดโพบิณฑบาต บางวันได้ข้าวปั้นเดียวกับกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลเท่านั้นเอง ไม่อิ่ม แต่ก็มีแค่นั้นฉันเท่านั้น ได้เท่าไรก็ฉันเท่านั้น บิณฑบาตคือเป็นการยังชีพพื้นฐานของพระภิกษุ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ให้เป็นแนวทางเอาไว้ ตักบาตรกับการใส่บาตรคำไหนเป็นคำที่ถูกต้อง ท่านว่าใช้ได้ทั้งคู่ สมัยก่อนนิยมคำว่าตักบาตร บรรพบุรุษเรามีใจละเอียดอ่อนมาก และก็มีความเคารพในทาน จะถวายอะไรกับพระภิกษุจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเองมี เช่นข้าวหุงเสร็จ ก็จะเอาข้าวปากหม้อ ตักแล้วก็เอาไปใส่บาตรก่อน ที่เหลือตัวเองก็ค่อยทาน จะไม่เอาของเหลือเดนไปถวายพระ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาข้าวใส่ในขันหรือในโถ แล้วมีการปิดฝามีทัพพี พระผ่านมาก็ตักข้าวก็ใส่บาตรจึงเรียกว่าการตักบาตร ตักแล้วก็ใส่ในบาตร ต่อมาพอวิทยาการก้าวหน้ามีถุงพลาสติก แกงใส่ถุงหนึ่ง กับใส่ถุงหนึ่ง ข้าวใส่ถุงหนึ่ง แล้วก็มีขนมก็ใส่เป็นถุงๆ ถึงเวลาพระผ่านมาก็หยิบเอาถุงเหล่านี้วางอยู่บนถาด แล้วก็ใส่บาตร อย่างนี้ไม่ใช่การตักแล้ว แค่หยิบถุงไปใส่บาตร จึงเกิดคำว่าใส่บาตร ตามอากัปกิริยาในการที่จะทำภัตตาหารของเรา ใส่ลงไปในบาตรพระว่าเป็นการตักหรือการใส่นั่นเอง ในเมืองจะใช้การตักบาตรโดยถุงพลาสติก แต่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านก็จะชอบวิธีการตักบาตรมีทั้งข้าวทั้งปลาร้ามีทั้งโอวัลติน ทั้งขนมหวานรวมกัน เคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือไม่ เป็นการสอนตัวเองว่าฉันเพื่อยังชีพให้ดำรงอยู่ได้เท่านั้น ให้มีพลังงานในการหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายให้อยู่ได้ เพื่อใช้กำลังนั้นในการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ได้ฉันเพื่อเอาความอร็ดอร่อย พอแยกเป็นอย่างๆ ไม่ได้ปนกันก็สามารถ ละเอียดลิ้นชิมรสชาติของกับข้าว ของขนมแต่ละอย่างได้แบบละเมียดละไมมากขึ้น สนองความ อยากและความติดในรส แต่พอเป็นบิณฑบาต แล้วคนทำบุญจะเตรียมอะไรใส่อะไร พระมีหน้าที่เพียงแค่เดินไปตามทาง พอเห็นโยมเยืนรอใส่บาตรเราก็หยุด แล้วแต่ความศรัทธาความพร้อมของญาติโยม กลับมาถึงพิจารณาอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ฉันกัน ด้วยความสงบสำรวมใส่อะไร ผสมอยู่ในนั้นก็ถือว่าบาตรทำหน้าที่แทนกระเพาะ ผสมกันเสร็จแล้วก็ตักแล้วก็ฉัน นี่เป็นการฉันอาหารในบาตร บางทีเรียกว่าฉันสำรวม สำรวมหมายถึงว่าสำรวมใจ แล้วก็รู้ว่าอะไร ใช้เพื่อให้เกิดพลังงานในการหล่อเลี้ยงร่างกาย เพื่อเราจะได้ใช้พลังงานนั้นในการทำความดีเท่านั้นเอง แต่ภาพนี้ตอนนี้เหลือน้อยลงแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ถุงพลาสติก สำหรับการเตรียมอาหารสดนั้นควรจะจัดเตรียมอย่างไร และก็มีข้อห้ามสำหรับอาหารสดใส่ในบาตรหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของญาติโยม หากจะมีก็คืออย่าใช้อาหารที่มีรสจัด อย่างเช่นอาหารเผ็ดจัด หากพระบางรูปท่านไม่คุ้นเคยกับอาหารรสเผ็ด ฉันทีน้ำหูน้ำตาไหลไปหมด ไปเสาะ ท้องท่านเดี๋ยวท่านจะท้องเสีย เราเองก็ไม่รู้ว่าพระแต่ละรูปท่านถนัดไม่ถนัดพื้นฐานครอบครัวเป็นอย่างไร ก็เอาอาหารกลางๆที่ทุกคนสามารถฉันได้ ทุกรูปฉันได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานมาจากครอบครัวประเภทไหนก็ตาม แล้วในขณะเดียวกัน ก็ขอให้คำนึงถึงสุขภาพของพระด้วย เนื่องจากพระไม่ได้เลือกอาหาร โยมเป็นคนเลือกอาหารแล้วก็ใส่อะไรก็ฉัน บางทีโยมก็ใส่พวกทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง ขนมหวานๆต่างๆเยอะ ท่านฉันนี่น้ำตาลมากเกิน สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีอย่างนี้เป็นต้น เราก็ช่วยนึกแทนพระท่านด้วยว่าอะไรที่ฉันแล้วดีต่อสุขภาพ เพราะท่านเลือกไม่ได้ เราเลือกแทน แล้วก็เอาอาหารที่สุก ถูกสุขลักษณะสะอาด สารอาหารครบที่เหมาะสม แล้วก็ตักบาตรถวายท่านไป เราก็ชื่นใจท่านได้ฉัน ได้สุขภาพที่แข็งแรง สามารถบำเพ็ญสมณธรรม ได้เต็มที่ก็ยังดีขึ้นไปอีก ในระยะหลังมีกระแสของการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง บางคนตั้งข้อสงสัยว่า ในพระธรรมวินัยพระไม่สามารถประกอบหรือปรุงอาหารได้ ควรจะบอกเรื่องนี้อย่างไร เนื่องจากพระไม่สามารถหุงหาอาหารเองได้ เช่น ผัดกับข้าวเองอย่างนี้ทำไม่ได้ ถ้ามีก็คือลูกศิษย์ทำ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารแห้ง เนื่องจากในบางช่วงบางเทศกาล โยมมาใส่บาตรกันเยอะ อย่างวันเข้าพรรษาออกพรรษา คนมาใส่บาตรเยอะ ทำให้ฉันได้ไม่หมดเลย แต่บางวัด บางวันคนก็มาน้อย บางวัดมีลูกศิษย์มีสามเณรเยอะ ทำให้ในวันธรรมดาอาหารไม่พอฉัน แต่วันบุญพิเศษวันวิสาขบูชา มาฆบูชา เข้าพรรษาออกพรรษา อาหารมาเยอะ จนกระทั่งเหลือ น่าเสียดาย โยมบางส่วนรู้อย่างนี้ จึงใส่บาตรด้วยอาหารแห้ง เช่นข้าวสาร เส้นหมี่เป็นถุงๆเป็นต้น มีหลากหลายอย่างท่านไม่ได้หุงหาเอง แต่มีลูกศิษย์ที่ทำหน้าที่หุงหาให้ วัดมักจะมีโรงครัวอยู่ด้วย ถึงคราวเจ้าหน้าที่ในโรงครัว ลูกศิษย์ลูกหาก็จะไปช่วยกันเตรียมภัตตาหารไว้ วันไหนที่ญาติโยมไปทำงานและอาหารไม่พอ ก็จะทำมาเสริมอย่างนี้เป็นต้น ทำในสิ่งที่เราถวายพระท่านไป เกิดเป็นประโยชน์ได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น ทำไมเราใส่บาตรต้องถอดรองเท้า แล้วควรจะนั่งหรือยืนในการใส่บาตร บรรพบุรุษชาวพุทธใส่ใจรายละเอียดมากว่าไม่ควรจะอยู่สูงกว่าพระ ถ้าพระท่านเดินเท้าเปล่า แล้วเราใส่รองเท้า ก็เหมือนกับว่าเราสูงกว่าพระ ท่านจึงถอดรองเท้า บางคนไม่รู้ถอดรองเท้าแล้ว ก็ไปอยู่บนรองเท้าที่ถอดนั้น นั่นแหละ อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเหตุที่ถอดรองเท้าเพื่อวัตถุประสงค์นี้ ส่วนว่าจะยืนใส่บาตรหรือว่านั่งใส่บาตรก็แล้วแต่ความเหมาะสมเช่น ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นลักษณะการตักบาตรอุ้มขันข้าว แล้วก็ใช้ทัพพีตัก ถ้านั่งแล้วมาตักจะใส่บาตรไม่ถึงพระ แต่ปัจจุบันเป็นอาหารที่ใส่ถุง ถ้าใส่ถุงแล้วนั่งที่พื้น ท่านผ่านมาก็หยิบอาหารใส่ แล้วก็ใส่ลงไปในบาตรพระได้ง่ายๆ เราก็นั่งที่พื้น หรือขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ตรงนั้นสะอาดไหม ชุดเราเหมาะที่จะนั่งหรือจะยืน มันมีหลายองค์ประกอบ แต่โดยรวมให้ถือหลักอย่างนี้ว่า ให้ด้วยความเคารพในทาน ถอดรองเท้า ควรเลย แล้วก็ใส่บาตรด้วยกัน อาการเคารพนอบน้อม เหมาะที่จะยืน ยืนเหมาะที่จะนั่ง นั่งแต่ด้วยความเคารพนอบน้อม ท่านมาถึงก็ยกมือไหว้แล้วก็เริ่มใส่บาตรด้วยท่าน ด้วยความเคารพนอบน้อมในทานนั้นท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใส่บาตร ประเพณีการตักบาตรคู่กับคนไทยมาช้านาน การตักบาตรมีรายละเอียดที่ควรรู้ ตักให้รวยตักให้เฮง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ